เราสามารถขึ้นไปสำรวจบนชั้นสองของพีคใหม่ได้หรือเปล่า จะมีที่ซ่อนที่อื่นอีกไหม รวมถึงบอกวิธีการเอาตัวรอดจะได้ไม่แจกคิวให้กับศัตรู สวัสดีเพื่อนๆชาว Garena Free Fire ทุกคนนะคะ อยากฟังเรื่องเมาส์มอยก็มาดูช่องเมาส์มินค่ะ และสถานที่ที่มินอยู่ณตอนนี้คือเมืองที่เดือดที่สุดณเวลานี้เลยค่ะ กับเมืองพีคที่มีการอัปเดตใหม่ เนื่องจาก จี เอ็ม เป็นคนประกาศเองเลยนะคะว่าเป็นเมืองอันดับหนึ่งที่มีคนลงมากที่สุด มีคนกระโดดไปมากกว่า หนึ่งร้อยล้านครั้ง เยอะขนาดไหนอะเหรอ แต่ละตาอย่างต่ำต้องมีเป็นสิบอะ แล้วดูดิ <laughs> เฮ้ย พวกเธอจะไม่ไปลงเมืองอื่นกันบ้างเหรอ เรียกได้ว่าเป็นการปรับปรุงที่มีคนให้ความสนใจเยอะมาก แต่ด้วยความที่ว่าครั้งก่อนที่มันมีการอัปเดตหมู่บ้านริมน้ำอ่ะ มินก็ยังไม่ได้ทำนะคะ เพราะฉะนั้นจะขอรวมทั้งสองสถานที่นี้อยู่ในคลิปคลิปเดียวเลย เพราะฉะนั้นก่อนไปดูก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมินด้วยนะคะ รวมถึงจะสนับสนุนช่องโดยตรงโดยการสมัครสมาชิกก็ได้ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูเมืองพีคเนี่ยขอไปแวะที่หมู่บ้านริมน้ำแป๊บหนึ่งค่ะ คือด้วยความที่มันไปอยู่ใน สี่ วี สี่ ด้วยไง และทุกครั้งที่มินสุ่มเจอ มินจะรู้สึกเล่นไม่ออกนะคะ ก็เลยมาลองหามุมได้เปรียบในการยิง แต่เฮ้ย เดี๋ยวนะมันมีคนกระโดดตามมาด้วยค่ะ คือทำไมเธอไม่ไปลงเมืองฮิตๆอย่างพีคล่ะ เฮ้ย แบบนี้สกาของแต่งชัวร์ๆ เสร็จโจรล่ะ เฮ้ย เดี๋ยว โดนโดนแย่งไปต่อหน้าต่อตา เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โดนหัวแล้ว นี่แน่ เป็นไงเป็นกัน เฮ้ย ชนะเฉย คือหมู่บ้านตรงนี้มันปรับใหม่ให้พื้นที่ตรงกลางมันเล่นง่ายขึ้นค่ะ แล้วมันก็ไปเล่นเกี่ยวกับเรื่องการลดลำดับชั้นนะคะ ส่วนทางเดินเนี่ยก็กว้างขึ้นอีกด้วย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครต่อตูด ต้องเป็นตัวนั้นแน่ๆเลยอะที่เราต่อยเขาตายเมื่อต้นเกม แล้วเมื่อกี้มันอยู่ไหนวะนะ เดี๋ยวลองแอบชะแวบออกไปอย่างนี้นะคะ รอนิดนึง อ่า เจอแล้ว อยู่บ้านเขียวเหรอหลอยเหรอ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจ็บมันนะ เอายังไงล่ะทีนี้วงกินแล้วนะ <laughs> ตายวง เพราะฉะนั้นถ้าหากเราสุ่มเจอเมืองนี้นะคะ เราอาจจะต้องเล่นด้วยความต่างระดับของมันนั่นแหละ พื้นที่ตรงกลางมันสูงที่สุดค่ะ แต่คนข้างล่างยังพอยิงคนจากด้านบนได้นะคะ ขอจุกมาทางนี้ก่อน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีคนอ้อมเหรอ ฉันเห็นนะ เอ้ย เอ้ย เดี๋ยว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 ข้างหลัง ไอ้นี่มันยิงมาจากด้านบนนะคะ ยังไงดี เอ้ย เดี๋ยวมันจะลงมาขอจูก่อนเพื่อน พันยาแป๊บ ด้วยความที่พื้นที่ตรงนี้มันสามารถวิ่งรอบเป็นวงกลมได้นะคะ เราก็มาเข้าข้างหลังศัตรูแทน นี่ พันยาหนอ อีกตัว และไอ้ตรงด้านล่างเมื่อกี้นะคะ มันจะมีร่องน้ำเล็กๆอยู่ตรงนี้ เราอาจจะมาเนียนๆนะคะ ดักยิงคนได้ คือแนะนำให้ใส่ชุดสีมืดๆมาหน่อยแล้วกัน ถ้าเป็นตัวละครชายอ่ะมันจะโผล่หัวขึ้นมาเยอะค่ะ ถ้าเป็นตัวละครหญิงอ่ะมันยังพอเนียนๆได้อยู่ เอาเราพอก่อน เดี๋ยวเราไปดูกับจุดยิงได้เปรียบกันดีกว่า ซึ่งอันเนี้ยเราจะต้องมีเพื่อนนะคะ เพื่อเหยียบหัวเพื่อนขึ้นไปบนหลังคาห้องสมุด ซึ่งอาคารเนี้ยมันจะมีทั้งสองจุดสตาร์ทเลย ซึ่งมันจะทำให้เราสามารถดักยิงคนได้ตั้งแต่เริ่มเกม นอกจากนี้เรายังสามารถขึ้นบนหลังคาบ้านที่อยู่ตรงกลางได้ด้วย โดยสามารถใช้ ice wall เพียงลูกเดียวได้นะคะ แต่ต้องวางฐาน ice wall ให้พอดีกับไม้เส้นแรกแล้วทีนี้ก็ให้เพื่อนย่อตัวอยู่ข้างล่างนะคะ และเราก็สามารถกระโดดแบบสปริงขึ้นไปบน ice wall ได้ค่ะ แนะนำว่าให้โดดมาทางขอบๆนะคะ มันจะเตี้ยกว่า ทีนี้เราก็สามารถขึ้นบนหลังคาได้แล้วค่ะ ซึ่งหลังคาตรงนี้มันมีป้ายที่ช่วยบังกระสุนได้นะคะ บอกเลยคนไหนที่เกิดฝั่งนั้นอาจจะมีหนาวได้นะ แต่ถ้าหากบ้านสีแดงมันเดือดไปนะคะ เราสามารถใช้เทคนิคเดียวกันไปขึ้นบนหลังคาบ้านเขียวได้ค่ะ แน่นอนค่ะบ้านเขียวมีทั้งสองฝั่งด้วย ก็ลองเอาไปเล่นกันดูได้นะ แต่เทคนิคนี้ต้องมีเพื่อนค่ะ และไปดูกันกับเมืองพีคค่ะ นี่นั่งเก๊กอย่างเท่เลย เพื่อนๆสงสัยกันบ้างไหมคะว่าชั้นสองของพีคมีอะไรอยู่ ไปพิสูจน์กัน เห็นมันมีบันไดขึ้นไปค่ะ อาจจะเป็นห้องลับที่อยู่ใต้หลังคาก็ได้ เอ้ย เดี๋ยวมายืนอะไรตรงนี้ ตกใจหมดพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม เดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่ก่อนนะคะ คนเยอะมาก อืม ตรงเนี้ยมันเป็นทางเดินโล่งๆเลยอ่ะ อืม จะไปไหน ไม่ให้ชุบหรอก นี่ ตามด้วยระเบิด อันนี้ ยิง โอเคมันมีกล่องอยู่ด้วยพอดีนะคะ ครั้งนี้ก็เหมือนกันค่ะ เราต้องใช้เพื่อนในการต่อตัวขึ้นไปนะคะ แล้วก็ค่อยๆไต่ตามไอวอลไป เฮ้ย เอ้า เดี๋ยวนะ พลาดเฉย อ่ะ เอาใหม่ เฮ้ย ทุกคนดูดิ เหมือนมันมีตัวบล็อกไม่ให้เรากระโดดขึ้นไปได้นะคะ แล้วแบบนี้จะทำขึ้นมาทำไม ปวดหัวกับคนสร้าง เดี๋ยวขอแอบดูหน่อยดิ ข้างบนมีอะไร เอ้า เดี๋ยวนะทุกคน มันมีแต่ผนังทึบ เฮ้ย งั้นเดี๋ยวเราลองไปดูอีกห้องนึงก่อนค่ะ เผื่อจะขึ้นไปได้ เอ้า กำแพงทึบเหมือนกัน เฮ้ย แต่มันยังมีอีกวิธีหนึ่งค่ะ ที่จะทำให้เราเห็นด้านบน นั่นก็คือยอมพีชีพค่ะ คือตอนที่เราโดนศัตรูยิงตายอ่ะ มันจะมีแอนิเมชันก่อนตายนิดนึงค่ะ มันจะซูมเอาท์ออกมา ซึ่งเราอาจจะเห็นข้างบนหลังคา แต่เราจะต้องไปตายในบ้านเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวหาคนสมรู้ร่วมคิดหน่อย เอ้า เขาไม่ยิงเราด้วย อย่างนี้ต้องตามค่ะ อันแน่สัญลักษณ์สแกนขึ้นแล้วนะคะ ครูเขาอยู่ไหนเนี่ย หุย อย่างกระหนังผี เดี๋ยว ทำไมเขาไม่ยิงเราอะ หรือเขาไม่เห็น ไม่น่าใช่มั้ง เด่นขนาดนี้ กลับมา ครูโดนยิงตายไปแล้วค่ะ อ๋อ นี่ไง ลูปูเอต้า เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห มีสองตัว อะไรวะเนี่ย โครงหลังคาเต็มไปหมด เดี๋ยวขอลองใหม่ดีกว่าค่ะ สีหัวก็ออกจะเด่น ไม่เห็นจริงดิ เอ้ย ชกเรียกแล้วนะเนี่ย เพื่อน ยิงเราหน่อย ไม่เห็น อีกทีดิ ไม่เห็น อีกทีดิ ไม่เห็น จบแล้ว สกอร์ คิว แอนด์ เด ฉัน แต่เราจะไม่ยอมละทิ้งความพยายามไว้เท่านี้ค่ะ เราอาจจะมองเห็นด้านบนก็ได้ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้อย่าพึ่งได้ไหม ขอทดลองก่อน เฮ้ย นี่เราจะเอาหน้าแนบกำแพงนะคะ แล้วแอบดูข้างในหน่อย เอ้า เดี๋ยวนะ ขอลองตรงนี้ ดูไม่ได้ค่ะ แต่หัวทะลุเข้าไปได้แทน สรุปแล้วเราเข้าไปดูในบ้านชั้นสองไม่ได้ค่ะ ไม่แน่นะ อนาคต จี เอ็ม อาจจะเพิ่มชั้นสองเข้ามาก็ได้ เฮ้ย จะว่าไปแล้วหลังคาบ้านอันเนี้ย สูงแทบจะเท่ากับป้ายโฆษณาเลยค่ะ เฮ้ย แบบนี้เราก็อาจกระโดดลงจากป้ายมาก็ได้นะ มา สงสัยแล้วมันก็ต้องทดลองค่ะ ดูซิว่าป้ายเมืองพีคยังเป็นที่แคมป์ที่ดีอยู่หรือเปล่า อือหือ บ้านมันถูกขยับมาให้ใกล้ขึ้นด้วยหรือเปล่าเนี่ย แบบนี้เขาก็เห็นเราสิ ฝั่งนี้แล้วใหญ่เลยนะคะ เป็นทางโล่งเลยอะเหมือนจะมีต้นไม้ต้นเดียวนะคะ ที่มันมาบังสายตาให้เราได้อะกลายเป็นว่าถ้าหากมีคนดีดขึ้นมาบนหลังคาเราจะโดนยิงเอาได้นะคะ ลาก่อยและจุดแคมป์ของฉัน เอาล่ะ ทดลองกด unlock วิ่งได้ไหมเอ้ย ลงมาตรงหลังคาค่ะ แต่จุดที่เรากระโดดลงคือแบบแทบจะปลายหลังคาแล้วนะ งั้นแปลว่าคนที่จะกระโดดข้ามมาได้ต้องเป็นคนที่ใช้ unlock กับเคลลี่ค่ะ
Okay.
แล้วแบบนี้มีที่ซ่อนอื่นๆไหมนะ คือถ้าหากคนไหนคิดจะซ่อนในบ้านนะบอกเลยค่ะ ผิดถนัดเลย เพราะว่าอาคารใหญ่อันเนี้ยมีประตูทางเข้าถึงหกประตูด้วยกันนะคะ คือเราแทบจะบอกไม่ได้เลยค่ะ ว่าศัตรูจะบุกเข้ามาทางไหน มันอันตรายต่อการแคมป์มากๆ มินก็เลยคิดว่าบางทีไปซ่อนข้างนอกอาจจะปลอดภัยกว่าค่ะ คือตรงเนี้ยมันสามารถกระโดดขึ้นมาซ่อนข้างบนได้ค่ะ ถ้าหากศัตรูไม่ได้วิ่งเข้ามาใกล้แล้วกระโดดมองจริงๆเนี่ย ตรงเนี้ยซ่อนได้ดีเลยนะ มั้งนะ นอกจากนี้ถ้าคนไหนเอาหงอคงมาหรือใส่ชุดเนียนๆหรือเอาตัวละครหญิงมานะคะ ก็ยังพอมาซ่อนที่พุ่มได้อยู่ตรงเนี้ยพุ่มเยอะมาก ส่วนลานจอดรถตรงเนี้ยมันจะมีพื้นที่ต่ำกว่าระดับนิดนึงค่ะ เราสามารถกระโดดกล่องตรงเนี้ยขึ้นไปได้ด้วยนะ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนเหรอ เยอะจริงนะแก ถ้าตรงเนี้ยที่ซ่อนได้มินคิดว่าเป็นหลังรถคันนี้ค่ะ บริเวณห้องเก็บของอ่ะอาจจะมีห้องใต้ดินอยู่ก็ได้นะ เดี๋ยวไปสำรวจกันค่ะ ไม่มีอะไรเลย ต่อจากนี้จะเป็นการบอกเทคนิคเวลาปะทะกันค่ะ ส่วนมากอะในบ้านเดือดค่ะ มินก็เลยจะออกมาสู้ข้างนอก แต่ก็ระวังพื้นที่มันโล่งเกินไปนะ เอ้ย เดี๋ยว วู้ มันมาได้ไงเนี่ย เมื่อกี้โดนยังไม่ขึ้นเลยนะคะ เฮ้ย เท่าที่ฟังจากเสียงเหมือนเขาจะอ้อมค่ะ ซึ่งการอ้อมอันเนี้ยมันจะมีระยะเวลาพอสมควรนะคะ เราสามารถเตรียมตัวตั้งรับได้ นี่ไง อ้อมจริงๆด้วย เอาเฮ้ย เจอคนอีกแล้ว อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้โห แน่ อ่ะ ระหว่างที่เขาอ้อม เราก็จุกมาอีกฝั่งนึงค่ะ นี่ไง อ้อมไปไหนล่ะเธอ อันเน่สู้หรอ สู้หรอ แต่ เอ เค ปรับใหม่ มันแรงขึ้นจริงๆนะคะเนี่ย ดอกละสี่สิบกว่าเลยอะเดี๋ยวลองมาดูกับสกาดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ตัวนั้นที่เราเพิ่งฆ่าไปนี่ ไอ้พวกนี้ชอบมาแก้แค้นว่ะ เฮ้ย โอ้โห มันมีเกาะค่ะทุกคน โอ้โห แล้วดูเลือด เหลือสิบ คือพอมันเกิดใหม่มันก็มีเกาะติดตัวมาเลยอะ่ะ อื้อหือ หมั่นไส้ต่อจากนี้นะคะ เราต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลม ถ้าหากตอนต้นเกมเรายิงตัวไหนตายไปแล้วอ่ะ ให้พยายามสังเกตด้านบนท้องฟ้าไว้ค่ะ เพราะส่วนมากไอ้พวกเนี้ยเกิดมาปุ๊บชอบมาแก้แค้นเราเฉย โอ้โห แล้วทุกคนดู คนเยอะมาก จะเยอะไปไหนเนี่ย บนหลังคาก็มี เรามาดูกันค่ะว่าแค่ในเมืองพีกอะเราจะคิวได้กี่คน อันแน่มาเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว มีลูกซองก็ไม่บอก หลังชุบชีวิตเสร็จแล้วให้พยายามลงที่ขอบขอบอาคารนะคะ ตอนนี้เรามีเคียวค่ะ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เป็นไงเป็นกัน นี่ อุ้ย โดนหัว มันมีคนอยู่ในไอวอลด้วยค่ะ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ นี่แน่ อีกที โอ้โห โอไลออนมา นี่ ดูดมา ดูดกลับไม่โกง นี่ เอ้ย โซเนียมันขึ้นแล้วค่ะ ทิ้งไว้สามวิ เออ มันมีอีกตัวหนึ่งค่ะ จังหวะนี้ฟังเสียงให้ดี เอ้ย เดี๋ยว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  เห็นไหม เออ โอเค น่าจะหมดแล้วนะคะ เฮ้ย เดี๋ยว มีอีกตัวหนึ่งค่ะ จังหวะนี้ใส่หูฟังจะดีมากๆนะคะ ฮันเน่จะมารูทของแล้วหรอ ไม่ให้หรอกเฟ้ย นี่นี่ เอ้า ไปไหนแล้วล่ะ มีอีกตัว เฮ้ย คือคนเยอะจริงค่ะ นี่ โอ้โห เดือดจริงค่ะ ตอนนี้เราได้ห้าคิวมาแล้ว แล้วดูข้างในดิ ศพเพียบ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มีอีกตัวค่ะ อยู่ไหน ตาเอ๋แม่นางนักสืบครู มาตามหาตัวคนร้ายเหรอจ๊ะ ในตานี้ที่อยู่บริเวณพีคนะคะ มีเจ็ดตัว ส่วนอีกตาหนึ่งมีคนแคมป์บนหลังคาด้วยค่ะ โอ้โห คนนี้แคมป์ยาวได้เลยเนี่ย วงท้ายมาจบที่พีคพอดี หนีไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดการตัวที่เหลือก่อนดีกว่า เอ้ย นี่ไงพอดีเลย อุ้ยเจ็บแล้วนั่นน่ะ เจ็บแล้วน่ะ เจาะแป๊บ อือหือโอไลออนอีกแล้ว นี่ โดนหัวไปแล้ว เอ้ย ไอ้ข้างหลังมันจะโยนระเบิดมา เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอือหือ เอ้า กระสุนหมดแม็กแล้วค่ะ แย่ละ เอามินิอูซี่ เอ้ย เดี๋ยว เออ ไอ้แมคเคลลี่ลงมาแล้ว เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีกระสุนอะไรให้จิกไหม เอาละได้ซองควงมาแล้ว เกไม่รอดแน่จินตลา เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย เอา วืด เมืองพีคนี่พีคสมชื่อจริงค่ะ ไม่แน่นะบางตาเราอาจจะได้เป็นสิบคิวเลยก็ได้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่ดูกันจนจบคลิป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเมามิน กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่